สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะก็จะพาลูกค้ามาดูกับเครื่องโรยเมล็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ SUZUTEC ค่ะ รุ่น เอช เค สองศูนย์ เค เอ นะคะ เป็นแบบ สองช่องนะคะ ด้านนี้จะเป็นช่องที่เราเอาไว้ใส่เมล็ดนะคะ แล้วก็ ช่องนี้จะเป็นช่องที่เราใส่ดินนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับปริมาณการปล่อยได้นะคะ ตรงนี้คือช่องดินนะ ถ้าเราหมุนมานะคะ รู้จากตรงนี้ นะคะ ปรับปล่อยมากน้อยตรงนี้ได้ เป็นไฟร้อยสิบนะคะ ตัวนี้ต้องถ้าใช้แล้วก็ต้องเสียบผ่านหม้อแปลงไฟ เดี๋ยวเราลองการทำงานคร่าวๆของเครื่องให้ดูค่ะ เปิดสวิตช์นะคะ ตอนนี้มันก็จะเริ่มลำเลียงไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ถาดเข้าไป ขั้นแรกเราต้องใส่ดินไปในถาดก่อนนะคะ แล้วก็ ถ้าเราต่อกับก๊อกตัวนี้ก็จะปล่อยน้ำออกมาค่ะ ช่องนี้ก็เป็นช่องที่จะ ปล่อยข้าวออกมานะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะค่อยๆเรียงออกมานะคะ เป็นเม็ดสวย ก็จะมาถึงช่องนี้ ตัวนี้มันแต่ละช่องมันจะตั้งการหยุดปล่อยได้นะคะ ถ้าเป็นช่องนี้ก็จะ ตรงนี้ โยกสวิตช์ตรงนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ หยุด เปิดปล่อย ตัวนี้ก็โยกตรงนี้ใช่ไหม
ลงตารางครับ
อ่า ตรงด้านล่าง นะคะ มันก็จะหยุด อ่า นะคะ มันก็จะมาเรื่อยๆ ทางด้านนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ชนถาดนะคะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองดู
มันไม่มีแรงกองพี่อะมันตันมันไม่ได้เป็นที่น้ำมันเลยครับ
อ่า ตอนนี้นะคะ ถ้ามันชนปุ๊บอย่างนี้ก็คือเหมือนมันจะหยุดการทำงานของเราค่ะ ต้องยกถาดออก แล้วมันก็จะ ลำเลียงต่อ แบบนี้นะคะ การใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามเราเข้ามาได้นะคะ ที่เพจร้านเรานะคะ เก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์ หรือว่าตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ที่คลิปเลยนะ ถ้าชอบคลิปก็กดติดตามไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ